อัปเดตรถเข้าใหม่น่าใช้งานอีกหนึ่งคันนะคะสำหรับ Eco Car ห้า ประตูแบรนด์หลัก Toyota Yaris นะคะได้เป็นตัวรถปี สองพันสิบแปด สำหรับคันนี้นะคะได้ตัวท็อปด้วยสีเทาดำแล้วก็ได้ชุดแต่งนะคะสเกิร์ตรอบคันจากเจ้าของคนเก่าราคาดีๆแบบนี้นะคะออกรถฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นอยู่เพียงแค่ หกพัน กว่าบาทเท่านั้นเองนะมีบริการจัดไฟแนนซ์ทั่วประเทศและที่สำคัญค่ะการันตีนะรถสวยโครงสร้างเดิมบอดี้เดิมนะคะมีบริการตรวจรถมากกว่า สามร้อยสี่สิบสี่ จุดเลยก่อนที่เรานะคะจะไปรับชมรายละเอียดคลิปเต็มกันก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดในการรับชมคลิปต่อๆไปสำหรับตัวรถนะคะที่จอดอยู่ด้านหน้าของนุ่นตอนนี้เลยก็เป็น Toyota Yaris หนึ่งจุดสอง ตัว G รถปี สองพันสิบแปด กับราคาค่าตัวนะคะ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท เลขไมล์คันนี้อยู่ที่ หนึ่งแสน กว่าโลเท่านั้นเองป่ะเดี๋ยวนุ่นนะคะจะพาเดินดูรายละเอียดตัวรถกันตั้งแต่ด้านหน้าเลยสำหรับ Toyota Yaris คันนี้นะคะนี่เลยได้ชุดแต่งสเกิร์ตนะคะจากเจ้าของคนเก่าพร้อมกับหมายเลขทะเบียนนะคะแปดกไก่พพานแปดหนึ่งสองสามจังหวัดกรุงเทพมหานครไฟหน้าโปรเจคเตอร์มีไฟเลี้ยวชุดโคมไฟยังใส่ยังใหม่อยู่เลยเนาะมี daylight แล้วก็มีไฟตัดหมอกนะคะ มาต่อกันที่ตัวล้อนะจะได้เป็นล้ออัลลอยเดิมโรงงานขอบ สิบห้า นะคะสภาพดีค่ะแน่นอนอยู่แล้วว่าทุกอย่างเนี่ยที่มาจากโรงงานนะคะแข็งแรงทนทานรองรับกับน้ำหนักของตัวรถได้เป็นอย่างดีเลยและนี่ค่ะกระจกบานด้านหน้าก็ยังเป็นของเดิมของแท้จากโรงงานมีสัญลักษณ์ Toyota ติดไว้อยู่แบบนี้นะคะสำหรับตัวรถคันนี้นะก็ยังไม่ได้ติดฟิล์มหากลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจนะคะก็สามารถกำหนดความหนาของฟิล์มได้เลยนะคะติดตั้งฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆนุ่นแถมให้เลยส่วนตัวกระจกมองข้างของเขานะคะทั้งพับและปรับควบคุมด้วยระบบไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวนะคะติดมาที่หูของกระจกมองข้างและตัวกระจกด้านข้างทุกบานก็จะมีสัญลักษณ์ของ Toyota ติดไว้อยู่แบบนี้แล้วก็มีสัญญาณกันขโมยนะคะที่ติดตั้งจากโรงงานมาให้ด้วยและในส่วนของมือเปิดประตูด้านนอกนะคะทำมาจากวัสดุโครเมียมแบบนี้ทั้งสี่บานเลย อ่ะเดี๋ยวนุ่นนะคะถอยหลังให้ดูในส่วนของภาพรวมด้านข้างกันสำหรับด้านข้างนะคะที่นุ่นจะให้ดูเลยนะคะนั่นก็คือคมสันเหลี่ยมทุกอย่างอยู่ครบและด้วยกับสีของตัวรถนะคะเป็นสีเทาดำสีเดิมโรงงานนะคะเป็นสีที่ดูแลรักษาได้ง่ายมากๆเลยนะคะรับประกันค่ะว่าไม่มีการเปลี่ยนสีหรือว่ากลับสีแต่อย่างใดในส่วนของตัวเชื้อเพลิงที่ใช้นะคะคันนี้เนี่ยเป็นเครื่องยนต์เบนซินล้วนสำหรับตัวน้ำมันที่เติมนะคะก็จะเป็นแก๊สโซฮอล์เก้าสิบเอ็ด แก๊สโซฮอล์เก้าสิบห้า รองรับ อี ยี่สิบ ด้วยส่วนด้านบนหลังคาก็จะมีในส่วนของครีบฉลามนะคะไว้รับคลื่นสัญญาณวิทยุมีในส่วนของสปอยเลอร์น้อยๆด้านท้ายและยังมีในส่วนของไฟเบรกดวงที่สามด้วยกระจกบานด้านท้ายนะคะก็มีการติดตั้งตัวไลฟ้า นี่ค่ะมีที่ปัดน้ำฝนด้านท้ายให้ด้วย และนี่นะที่สำคัญเลยนะคะ กระจกบานด้านท้ายก็ยังเป็นของแท้จากโรงงาน ชุดโคมไฟนะคะ ขนาดกำลังดีไม่เล็กแล้วก็ไม่ใหญ่จนเกินไปนะคะเป็น แอล อี ดี เนาะไฟเบรกไฟเลี้ยวไฟถอยครบเลยนะคะ แล้วก็มีกล้องถอยหลังที่ติดตั้งจากโรงงาน มีสเกิร์ตด้านท้ายแล้วก็เซ็นเซอร์นะคะ จัดมาให้ครบเลยอ่านุ่นเปิดให้ดูนะคะ ในส่วนของ ประตูด้านหลังกันนี่ค่ะด้วยกับรถแฮชแบ็กนะคะ ก็จะเป็นรถอเนกประสงค์ขนาดเล็กนะ มีพื้นที่ใช้สอยเนี่ยค่อนข้างเยอะเลย ภายในนะคะ ขนาดกำลังดีเก็บของเก็บสัมภาระได้เยอะพอสมควร และตัวเบาะนะคะสามารถพับได้เพื่อเพิ่มพื้นที่ในการเก็บของเก็บสัมภาระ เปิดแผ่นไม้กระดานขึ้นมานะคะสำหรับโฉมนี้ไม่มียางอะไรสำรองแล้วนะคะ แต่ว่าจะมีในส่วนของชุดป่าลมฉุกเฉินนะคะ ไว้ใช้ในกรณีฉุกเฉินนั่นเอง ส่วนรายละเอียดตัวโครงสร้างเห็นไหมคะ รอยซีลทางมะพร้าวนะก็เป็นสีเดิมๆนะคะ สีเสมอกันเลย เม็ดอาร์คทุกจุดอยู่ครบนะคะนี่ detail รายละเอียดต่างๆ จากโรงงานเห็นไหมคะ ค่อนข้างครบเลย มาดูกันในส่วนของหัวน็อตนะคะนี่ หัวน็อตก็เป็นสีเทาสีเดิมนะคะ ไม่มีรอยถลอก ไม่มีรอยขยับเลย เห็นไหมเม็ดอาร์คก็อยู่ครบนะคะ โครงสร้างเดิมเลยนะ โช้คอัพฝากระโปรงด้านท้ายก็ยังใช้งานได้เป็นปกตินะคะ การันตีนะ ตัวรถสวยโครงสร้างเดิม body เดิมนะคะ สามารถเข้ามาดูรถตัวจริงได้นะคะ ทดลองขับได้ที่บริษัททออโต้อยู่ติดถนนใหญ่สุวินทวงศ์นะคะ เขตมีนบุรี กรุงเทพมหานครนะคะ เปิดทำการทุกวันเลย หากไม่สะดวกมาดูรถนะคะ เราสามารถวิดีโอคอลหรือว่าจะ ตรวจรถก็ได้นะ นี่มือเปิดเป็นแบบ Smart Entry ภายในก็จะเป็นโทนสีดำนะคะ แบบนี้เลย มือเปิดนะทำมาจากโครเมียมตัวนี้แข็งแรงมาก ตัวพับกระจกมองข้าง ปรับกระจกมองข้างตรงนี้ไฟฟ้าเนาะล็อกกระจกเซ็นทรัลล็อกกระจกปรับไฟฟ้าสี่บานเป็นออโต้นะคะสำหรับคนขับ มาเข้ามาดูภายในกัน อันนี้จะเป็นหน้าตากุญแจเขานะคะ นั่นก็คือ Smart Keyless นะคะ กับปุ่มสตาร์ทนะเหยียบเบรกกดปุ่มสตาร์ทได้เลย แล้วก็โหมดการลื่นไถลมีเรดาร์เตือนด้วยนะคะ สำหรับพวงมาลัยนี่เลยเป็นแบบ multifunction นะคะ ไว้สำหรับควบคุมเครื่องเสียง แล้วก็รับสายวางสายฝั่งนี้นะคะคันนี้รถปี สองพันสิบแปด เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนสามพันแปดสิบเจ็ด กิโล ซึ่งเป็นเลขไมล์ตามการใช้งานจริงนะคะ มาต่อกันที่เครื่องเสียงนี้เลย เดิมๆโรงงานนะ ติดตั้งจากโรงงานมาให้ ทุกอย่างใช้งานได้เป็นปกติค่ะ ไม่ว่าจะเป็น ซี ดี หรือว่าวิทยุนะคะ แล้วก็เชื่อมต่อบลูทูธได้ด้วยนะคะ กับโทรศัพท์เนาะ เวลาสายเข้านะคะ เราสามารถรับสายวางสายผ่านพวงมาลัยได้ และยังมีช่องนะคะ เสียบสาย ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ ด้วย ส่วนตัวแอร์นะคะ ตัวนี้เนี่ยปรับความเย็นให้อัตโนมัติค่ะ และตัวเกียร์ก็จะได้เป็นเกียร์ออโต้ สำหรับตัวเบาะนะ เบาะผ้าเดิมโรงงานค่ะ เป็นเบาะผ้าสีดำนะคะ เดินด้วย เดินด้วยด้ายสีน้ำเงินแบบนี้นะซึ่งนุ่นแนะนำเลยนะคะเบาะผ้าเนี่ยระบายความร้อนได้เป็นอย่างดีมาต่อกันนะคะที่ห้องผู้โดยสารเนาะก็จะมีในส่วนของแผ่นยางรองเท้ามาให้ด้วยนะคะและตัวเบาะนะก็จะได้เป็นเบาะผ้าสีดำนะคะตกแต่งลวดลายด้วยด้ายสีน้ำเงินเหมือนด้านหน้าเลยนะคะของเขาเนี่ยออกแบบมารองรับผู้โดยสารเพียงแค่สามท่านนะคะเพื่อความปลอดภัยและเพดานด้านบนเนี่ยเขาจะเป็นโทนสีเทาเข้มนะคะจะทำให้การดูแลรักษาทำความสะอาดเนี่ยได้ค่อนข้างง่ายเนาะ อ่ะสุดท้ายแล้วนะคะสำหรับการเลือกซื้อรถยนต์มือสองนะคะเราก็พลาดไม่ได้เลยนะที่จะต้องดูในส่วนของตัวเครื่องยนต์นะคะแล้วก็โครงสร้างด้านหน้านะคะของตัวรถคันนี้มาเดี๋ยวเรานะคะมาดูแล้วก็มาชมไปพร้อมๆกัน สำหรับเครื่องยนต์นะคะเป็นเครื่องยนต์ดูเป็นเครื่องยนต์อีโคคาร์นะคะห้าประตูประหยัดน้ำมันขนาด หนึ่งพันสองร้อย ซีซีนะคะเครื่องยนต์เบนซินล้วนรับประกันค่ะว่าไม่เคยติดแก๊สมาก่อนอย่างแน่นอนหัวน็อตฝากระโปรงนะคะเป็นสีเทาสีเดิมนี่เลยไม่มีรอยถลอกเลยนะคะ หนึ่ง แอล หนึ่ง อาร์ มีครบเม็ดอาร์คนะคะที่เบ้าโช้คสภาพดีน็อตที่เชื่อมต่อคานต่างๆไม่มีรอยถลอกไม่มีรอยขยับคานด้านหน้านะคะก็เดิมๆตรงๆแต้มสีต่างๆจากโรงงานอยู่ครบถ้วนสมบูรณ์และนี่ค่ะเม็ดอาร์คที่เบ้าโช้คสติกเกอร์มอกน็อตแก้มน็อตฝากระโปรงสีเดิมไม่มีรอยถลอกฝากระโปรงเดิมโรงงานมีตาปั๊ม Toyota ติดไว้อยู่แบบนี้นะคะและแม้กระทั่งแผ่นกันความร้อนเห็นไหมคะสภาพดีสมบูรณ์สำหรับตัวรถนะคะรับประกันโครงสร้างเลยว่าไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำมาเล่มทะเบียนไม่มีชำรุดสูญหายตรวจสอบแหล่งที่มาที่ไปนะคะของตัวรถได้ทุกคันเลยค่ะ อ่ะเป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับตัวรถเข้ามาใหม่ที่นุ่นอัปเดตให้ชมกันในคลิปนี้ Toyota Yaris Hatchback หนึ่งจุดสอง ตัว G รถปี สองพันสิบแปด ราคา สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจติดต่อนุ่นเข้ามาได้เลยนะคะที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ ศูนย์ สี่ สอง ศูนย์ เก้า เก้า ยินดีให้คำปรึกษาทุกเคสเลยดูจบแล้วนุ่นฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดในการรับชมคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้นุ่นต้องขอตัวลาไปก่อนไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ